Good morning. หนูอยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า ป๊าป๊า เอาใกล้เห็นลิงเต้นด้วย
เหรอ
เห็นเอาใกล้เห็นลิงเปิดกระโปรงด้วย
เฮ้ย แล้วก็ปิดตาแล้วแบบกระโปรงอ่ะ แล้วเห็นอะไรของลิงหรือเปล่า
เห็นกลิ่นเขา เห็นตูน
ทำอะไรอ่ะ I love you ทำอะไรอ่ะ หงิกเลย
ตอนเราแบกแข็งป้าต้องแข็ง แข็ง
อ๋อ
อุ่น แข็ง อุ่น แข็ง อร่อย อุ่น
<laughs>
แข็ง อุ่น
แข็ง ห้ามเลื่อนห้ามเคี้ยวห้ามเคี้ยว ห้ามเคี้ยวดิ
นายเอง
ไม่ได้ห้ามต้องแข็ง อุ่น โอเค ฮะ ขอโทษ
แข็ง แข็ง
ไปพร้อม1 2 3 3 4
อุ๊ย
หมดกัน
ป๊า ฮะป้าแอบถ่ายเรา อะไรหรอป้าแอบถ่ายเรา เฮ้ย ป้าทำไมแอบถ่ายเรา Good morning ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S D U V W X Y and Z.
เอามา
มาทำแล้วเหรอ
นี่ วันนี้ จะเป็น วันแรกที่ เราจะขี่สองล้อแล้วนะ ต่อไปนี้เราจะขี่สองล้อแล้ว
เป็นไรพี่ออ
หน้าพี่ออน แน่ใจว่าขี่ได้ขี่ได้ไหม อ้าว นี่ไง ดูออก้าออก้าแน่ใจไหมว่าขี่ได้ได้ไหม สบายมาก
สบายมาก
ไม่ต้องถือเองเหรอ
ว้าย จะเลียทำไม
ถอดล้อเลยถอดล้อเลยถอดล้อเลย
วันนี้จะเป็นวันแรกนะฮะของ2อนะครับที่จะได้ ขี่จักรยาน
ป้าออกก้ากับพี่ออแน่
แน่นะ
พี่อา
ออก้า ออก้า มา ออกัส มา ถอดแล้ว
ถอดล้อเหรอ
นี่ไม่ใช่เปิ้ลนาคร
โอเคไหม
ไม่ใช่ เจมส์จิ เจมส์จิ
ครับ
ว่าไงครับ
One, two, three, four. ป๊าป๊า
เชียร์กองเชียร์ออก้า นี่ขี่จักรยานเป็นป่ะ
เป็นค่ะ
ขี่กี่ล้อ
สองล้อ ล้อเดียวยังได้ครับ
เห็น2 ล้อโอ้โหอย่างนี้ถึงเวลา
ขี่ล้อยังขี่ได้เลย
เหรอ
ล้อไม่มีล้อ
แล้วคิดว่าออกัสกับออก้าจะขี่ได้ไหมได้ป่ะ เชื่อคิดว่าทำได้ป่ะออกัสกับออก้า
น่าจะได้ว่าน่าจะได้
ได้เปล่า
ได้
ดูพี่ออ เน่ดู ไป ปั่นเอาใช้เท้าปั่น โอเค เห็นไหมเพื่อนเขาเชียร์กัน ปั่นไป ปั่นไปดีครับออกัส ดีมาก
ดูดิ ใช่อย่างนั้นเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ ออก้าดูพี่ออดิ เฮ้ย ได้ด้วย ดีมาก เก่งมากเก่งมากนี่ เห็นไหมทำได้ละ
เอามั่งเอามั่ง
ไปดูออ
เอามั่ง
อยากเอาแบบนี้
กัดรอก่อนนะ
นี่พร้อม
ไปเลย
ไปเลย เฮ้ยออก้าขับได้แล้ว ออก้าขับได้แล้ว เฮ้ยออก้าขับได้แล้ว ออก้าขับได้แล้ว
ไปเร็ว
ยอด
เบรกดิเบรกเป็นปะล่ะ
A B C D E F
มา โอเค ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวล้มแล้วเพราะว่าป๊าป๊าตอนนี้มีวิธีแล้ว ถ้าล้มยังไงออกัสกับออก้าก็ไม่เจ็บโอเคป่ะ สัญญาครับ
เพราะว่ามีสลับเขาสลับดอก
ไม่ใช่มีมากกว่านั้น พร้อมมา
1 2 3 4 I love you ป๊าป๊า I love you ไปแล้ว A B C D E F ก็อยากเอาแบบพี่อา
ก็ มีไอ้นี่ลง
ลงทางนี้นะ
1 2 3 ปั่น
I love you ป๊าป๊า
ออก้ามา พร้อม อ้าว นึกว่าพร้อม ไป ออก้าทำได้ฮะ ฮะ เหนื่อยอะไรอ่ะ ทำได้ไหม
ไม่ได้
ออก้าต้องทำได้ดิ
ไม่ได้
ป๊า
เอาห้าหนอเอาห้าหนอเอาห้าหนอ
เอา5 ล้อ5 ล้ออะไรจักรยานมี4 ล้อเองจะเอา5 ล้อ เอาไง ฮะ แต่ออก้าต้องฝึก2 ล้อแล้ว ป๊าป๊าเชื่อว่าออก้าทำได้ สัญญา ว้าย <laughs> ทำได้ไหมอ่ะ ฮะ
ทำได้
เย่ โอเคไป จับเพิ่มมา
เวลาพ่อผมถอดให้สมมติล้อมีสองข้างใช่ไหมครับเขาให้ถอดข้างหนึ่งแล้วก็พยายามทรงตัวไปด้านข้าง เพื่อจะได้ชิน
เอา
ผมก็ใช้วิธีแบบ
อ๋อเหรอ ใส่ล้อก่อนใส่ล้อกลับไปคืนก่อน
เย้
<laughs>
ทำได้
เฮ้ยโอ้โหออก้าสุดยอดเลยอ่ะโชว์พี่เขาเหรอ
แบมเด็กโหดเด็กทำได้
อือหือ
เขาทำได้
ไปที่ไหนล่ะ
โอ้พี่เอาฝึก
ไม่ใช่ที่ไหน
เกือบโดนพื้นแล้วอ่ะ โอ้ย
มาดูพี่อ เอฟ
จะทำได้หรือเปล่า
ถีบ สู้นะเพื่อนๆเชียร์ปั่นเลย โอ้โห ปั่นจักรยานโอ้โห เลี้ยว เก่ง เก่งมากเลี้ยวเก่งมากปั่นเลยโอ้โหพี่อทำได้ เย้โอ้โหพี่อทำได้ เย้ พี่อทำได้ เย้
อยากเห็นสองล้อ
ออก้า
เราก็อยากขี่เองอ่ะ
ขึ้น โอเคได้ครับ ไป
ที่เหลือรถ
อย่างเงี้ยเขาขี่ได้
ไปเลย I love you ป๊าป๊า I love you A B C D E F G H I J K
เก่งเป็นไง เอาปล่อยแล้วไง
R S D U V W X Y S Z.
เหนียวอ่ะ ยังไงก็ต้อง 2 ล้อให้ได้ เพราะมันจะเป็น ครั้งแรกในชีวิตของ2 อ ก็ต้อง ปั่นได้ เราเชื่อ
E F G H I J K L M N
ถือขามาด้วย ถือขามาด้วย
R S T U
เร็ว
V W X Y S Z.
เร็วถือมาถือมา
ป๊าป๊า